มากระซิบเมื่อคืน
ครับ
ว่าเจ้าของนั่นมายืนอยู่หน้าบ้านนี่บ่ได้ออกไป
ครับ
แขนเพิ่นบัดยาวเพิ่นเอามาเกาะงอนนี่
ครับ
มึงอย่าลืม63นะ
อืม
แต่กลับ
จะกลับ
ไปมึงต้องกลับ
อืมครับพี่น้องครับ
นั่น
ไปมึงต้องกลับ
มานี่เพิ่นก็เลยวางมือออกจากคอเพิ่นก็ไปพุ่นเลย
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ครับพี่น้องครับเขาเต็มลำเลยครับพี่น้องครับ6336อาจารย์แมว
ดีใจนำ FC เขาเด้อ
พอแม่พอแมวครับพี่น้องครับคงสิถือกันทั่วเทศโลกทั่วไทยแหละครับพี่น้อง
ครับถือทุก
ถือเนาะอาจารย์เนาะ
ตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัดอ้ยู่
โอ ภูเขาเหรอ
อยู่ FC ทุกนั่นละต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือว่าอยู่เมืองนอกเมืองหน้าก็ได้เนาะ
โอ้ครับ
ที่นี่ถามว่าพอดีใจบ่ก็ดีใจเนาะ
โอ้ดีใจแม่นแฮง
นักญาติพี่น้องได้กินได้อยากกันเนาะ เราก็บอกว่าสิซอยเหลือญาติพี่น้อง
แม่นอยู่
ให้ได้กินได้อยากพ่อเองก็ คิดว่าออกหั่นล่ะ
โอ้ย
แต่ว่าขันแม่นหมองอย่างหนึ่งอาจารย์อย่างหนึ่งเพิ่นก็พันท่องหั่นล่ะ
คนคิงลุกเลยครับ
คือพ่อเองพ่อบ่พันท่อง
ครับ
เพิ่นก็บอกอยู่เมื่อวานนี่เพิ่นก็บอกว่า ไปแล้วก็อย่าลืมกลับ
อย่าเร็วกลับเลย
บ้านได้ลูกบ้านเก่าน่ะ
เออไปแล้วอย่าลืมกลับเพิ่นว่า
ก็บ้านเก่าก็คือสามมันมาคือเก่าแม่นบ่
แม่น
มันบ่ได้หลายโต ก็แค่นั้นเอง
อืม
ก็ ภูมิใจนำเนาะที่ผู้เพิ่นได้กินได้อยากไป
ครับ
ก็ถือว่าเพิ่นก็ให้แม่นพอสมควรและล่ะปู่ งวดที่ผ่านมากับผู้เพิ่นเอาเป็นเพิ่นก็ได้ทั้งสามเนาะ
โอ้ครับแม่นครับ
งวดนี้ก็มาถือของเราอีก งวดนี้4140มันไปออกเลขรายวันเขา
เอาบ่ครับ
หมู่เพิ่นอยู่ทางกรุงเทพเพิ่นโทรมาบอกอยู่นี่ถ้ามันบ่ออกเลขนั่นก่อนจังใดก็ออกเลขปู่เขาว่า
อืม โอ้ แต่ว่าปู่เพิ่นให้100%เลยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
โอ้แม่นอีหลีครับอาจารย์ครับ
แม่นพ่อเองก็ถือว่าเพิ่นแม่นอยู่
ปู่ขาว แม่นแรงครับผมแม่น
เพิ่นก็ยืนยันมาตัวเก่าอยู่ตลอดเนาะตั้งแต่มื้อเฮาบวงสรวงจนเท่ามื้อนี้
เออแม่นครับ อาจารย์ก็บอกว่าให้กลับแหน่เด้อไปให้กลับแหน่
เพิ่นก็ว่าให้กลับแหน่ลูกกลับมา สิวางไหน
ครับพี่น้องครับบรรยากาศ
หาบางคนก็เอาบ่เป็นก็บ่ได้พอบาทก็มี เขียนไว้ซื่อๆบัด
เป็นได้
อืม
สิกลับบัดไปกลับเอา
ดวง
อ้าวคือเป็นจั่งนั้น
6446มัน 63เหมือนมันให้บัดบ่กลับเอา
อ้าวคือเป็นจั่งซั้นวะอาจารย์
ก็จะบ่ฮู้นำดวงไปดวง
โอ้
เป็นได้ดวงเนาะ
มันเนาะ
โฮ
อาจารย์เนาะเป็นได้ดวง
โอ
คนเฮามันก็บ่ได้รู้พร้อมกันคือเพิ่นว่าล่ะเนาะ
้ โอ้ครับ โอ้ยอมรับแม่นนะครับบรรยากาศสดๆครับพี่น้อง
ก็คือเฮาไปหาปูหาปลาล่ะเนาะผู้เพิ่นได้เป็น แกงเป็นต้มตัวเดียวมาป่นก็บ่ได้ก็แม่นอยู่
จักสิให้แม่นจั่งใดอีกเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นก็ถือว่าเพิ่นให้แม่นอยู่ดอก
ครับ
ที่นี่ก็คือพ่อเองยันแมวเองก็คือดีใจภูมิใจนำ FC ทุกท่านเด้อ
ครับ
อยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดีญาติพี่น้องในบ้านก็คือกัน
ครับ
ภูมิใจนำ ถามว่าพอดีใจบ่ดีใจหลายเด้พี่น้องได้กินได้อยาก
แม่นครับ
ทุกหม่องทุกบอนเนาะเล็กน้อยก็ถือว่าบุญบารมีเนาะ
อาจารย์ก็สดใสขึ้นเนาะ
ก็ดี ที่นี่ถามว่าอาจารย์แมวเองถือบ่บ่ครับ บ่ซื้อ
อาจารย์เป็นคนบ่ซื้อเลขบ่
คือเพิ่นบ่ให้ซื้อ
อาจารย์บ่ได้ให้ซื้อ
มันบ่ได้ให้ซื้อ ตอนนั้นก็แล้วแต่พี่น้องได้สิมาให้9 บาท 10 บาทก็พอได้ซื้อหวานซื้อยาเนาะ
เออแม่นเนาะ ซื้อยา
ครับ
ครับ
ก็เพิ่นมีน้ำใจก็แล้วแต่เพิ่นเด้คือพ่อบ่ได้เอิ้นบ่ได้เรียกร้องมีหยังพ่ออย่าง ก็คือ เอาของมาทำพิธีไปเลี้ยงไปกล่าวขอเพิ่นมื้อวานนี่คือกัน
โอ้ ครับ
พ่อเองจกถงเจ้าของ
โอ้
เมื่อพันกว่าบาท
โอ้ยยา
โอ้จกถุง
พ่อก็ยอมเสียบ่อยากให้เสียคำเว้ากับปู่เนาะ
อื ม
เออแม่น
เฮาก็บ่ได้มาซอย
ที่นี่มื้อเช้าสวยๆเขาเลิกขายเลขแล้วพอน้ำแดงออกไปบอกเพิ่น
โอ้ครับเป็นจั่งใดนะครับ
มันมีธูปตกออกมาพอไปจุดปู่สิให้อีหลีบ่เอาจุดเบิ่ง
ฮะ โอ้ยา
เออ
มันขึ้น
โอ
112เลยมื้อเช้า
112 พ่อบ้อกเพิ่นนี่ไปซื้อไว้แน่คนละ10 บาทไป
ตายเลย เออ
เพิ่นสิให้ส่ำใด
เออ
โอ้ให้
ถูก
เอาครับพี่น้อง
โอ้
ฮัลโหล
ครับเดี๋ยว
112เลย
ให้อาจารย์เรารับสายโทรศัพท์ก่อนครับพี่น้องครับพี่น้องมาบ่ขาดัสาย
คร บครับครับ นะ6 6 3 6 6 3เขาก็มาแห้งแล้วเนาะ
น่าสิมีสำนักเดียวมั้งเขา
ก็ดีใจน้ำญาติพี่น้องต่างดินต่างจังหวัดมันได้กินได้อยากผู้ละ400 500ก็ถือว่าภูมิใจอยู่ ภูมิใจ ก็ถามว่าพ่อแมวเองยานแมวเองถือบ่บ่ถือเพิ่นบ่ให้ซื้อเว้าง่ายๆนี่แหละ ครับ ครับแม่นแม่นแม่น ครับ ครับ
ครับพี่น้องครับบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ
ครับครับครับเอา ครับผมครับผม ครับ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  กาได้บ่ได้ก็เอามาเบิ่งคือบ่รับปากนะ แต่ว่าก็คือบ่ได้รับปากก็คือรักษามาก็สิเป็นร้อยก็ผ่านอยู่นะ
อืม
แม่น บั้งไฟเคยได้300 400บ่เคยได้ร้อย กว่าวินะมีแต่ดืบหนานะอีตัว
<chuckles> แต่เดิมนะ
คันเฮ็ดถูกสูตรมันเนาะ
<chuckles> ถึกสุด
ก็ยิ้มละเนาะพี่น้องได้เงินได้ทองบ่ยิ้มสิไปหน้าบูดเฮ็ดจังไดเนาะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสดี
<laughs> ก็ว่าบ่เอาเป็นหยังจังบ่เอาได้หลายปานใดเว้าเบิ่ง บ่ซื้อ
<chuckles>
อ่ะ โอ้แสดงว่าใจเจ้าของว่าจังไดก็เลขจานแมวบ่ออก63เนาะ
อืม
แหน่ก็น่าสิซื้อไว้แหน่จัก100 200ก็บ่ซื้อ บ่เว้าพื้นท่านดอกจังน่าสิซื้อไว้แหน่จักร้อยจังหยัง
แม่นอยู่
น้อยมันมาวันท่องใจผมตัว ผมว่าอันโทษเด้อสาธุอย่าให้ผมบาปเถอะผมบอกว่าเด็กน้อยมื้อวานนี่มึงบ่ได้เฮียนมึงหยังมึงก็สิเก่งแท้ โอ้ย ผมบอกกับไอ้ YouTube ไปผมว่าถ้าเห็นมันบอกมันแน่ผมว่า งวดนี่แหละนี่งวดมันออกนี่ มายกเดียวใส่กับผมเลย ผมบอกมันแล้วล่ะมันสิอยากอายผมอยู่แล้ววะ ผมมันเป็นยังไงบุ ศูนย์ขึ้นเลยได้ยินมันไล่มาหา ครับครับเอาก่อนเด้อเดี๋ยวติดธุระคุยกับเพิ่นก่อนพี่น้องก่อน ครับ
อาจารย์ครับเสี่ยหลีเพิ่นได้โทรมาบ่ครับว่าจั่งใด
โทรมาหาลูกหลานเพิ่นแต่เพิ่นก็บ่ทัน
บ่มื้อเช้าเพิ่นโทรมาย้ำกับคุณพ่อ
ได้ โทรมา
โอ้เพิ่นสิได้หลายติครับนี่
มันบอกว่าเลขจังได๋ก็ถือ
นั่นติ
มันนี่ก็ หมู่เพิ่นที่เพิ่นฝันแม่นๆที่ว่าเคยมานอนอยู่เฮียนเกี่ยวเพิ่นเฮียนลุง
เออครับ
เราฝันว่าพ่อเอาบักหมี่ใหญ่บักหมี่ยังใหญ่แท้ซ้ำโอ่งนี่
โอ้
เอาผ้าขะแยงมาปูนี่ปาดแล้วก็แจกพี่น้องสังกตว่าเมิดบ้าน้
โอ
แบ่งกันไป
ครับ ในบ้านนี่คือสิถูกกันทุกหลังคาเรือนเนาะ
ถูก
ถูกทั้งทั่วไทยทั่วโลกแล้วเพราะว่านี่
แต่ว่ามันก็ คือว่าบ้านเฮาเนาะมันก็สิผู้เล็กผู้น้อยนั่นนะ
เออแม่นครับผู้ละ5ผู้ละ10อยู่
คือว่ามันบ่มีทุนหลายมีเงิน400-500กันสิซื้อมันก็ย้านลูกย้านหลานบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ
แม่นครับ
ก็ถือว่าน้ำใจอยู่ดอกถือว่าเป็นบุญบารมีของปู่อยู่
ครับ มื้อเช้าคุณอาจารย์เราไปจุดธูป
เอาน้ำแดงออกไปให้เพิ่น
ได้ 211เลยบ่ครับหรือจั่งใด
ได้112
โอ้ยตรงเป๊ะ โอ้
เพราะว่ามันบังเอิญธูปมันตกออกมา
ตรงมาจาก
ก็เลยว่าหยิบมาเบิ่งเอา บ่แม่นปู่สิให้โชคบ่เบิ่งกันสิให้กับผู้ขาสิจุด
<chuckles> โอ้
ที่นี่จุดธูปแล้วไปส่องหม่องแขนเพิ่นนี่บอกให้เพิ่นได้เบิ่งอยู่ เจ้าไว้เบิ่งนั่นก็เห็นเลข 3 36ขึ้นมังเกิงในแขนเพิ่นน่ะ
โอ้
เจ้าบ่ไปเบิ่ง
อืม
ส่องเข้าไปในแขนเพิ่นมอง
โอ้
ว้าย กวงจัง
ก็คนเห็นเลขคนเห็นเลขอีหลีเนาะ โทรศัพท์มาอีกแล้วครับพี่น้องครับโทรศัพท์มาบ่ขาดสายเลย
บัดนี้ข่อยแนมไม่แนมมา คือหม่องหนวดเล่านั่น
ครับ
คือยังเพิ่นเฮ็ดหนวดใส่ข่อยนี่
มันกระดิกหนวดบ่
<coughs>
ครับอาจารย์
ข่อยก็มั่นใจว่าออก ฮัลโหล ครับ
เสียงเบาๆในเด้อหน่อยหนึงเพิ่นรับโทรศัพท์อยู่
เอาคิดเสียดายเป็นหยังบ่ซื้อ ห่วยสิไปซื้อห้องสี่จั่งใดเพิ่นให้463ก็ซื้อกลับเอาตัว6336แค่นั้น
นี่ขอบคุณ ครับ นี่
ครับ อืม ห่วยห่วยห่วย ดังกะหึมยังไดมันดังมาโดนแล้ว
ดังมาโดนแล้วยัง
โอ้ได้เบิ่งหมอลำเฮ็ดจังไดก็ได้เบิ่งครับเพราะว่าผมรับปากกับเพิ่นไว้ว่าสิเอามาลำให้ฟ้อนให้เบิ่งอยู่น่ะ
นั่นเนี่ย โอ้
โอ
โอ้ยถือ้คักถือคัก
ยก็ทั่วประเทศแหล้วเนาะ
ถือคักอยู่ครับ6336
ครับครับครับเอาเอาเอา เอาเอาเอาก่อนเอาก่อนไว้ธุระอยู่เด้อ ครับผม
เสียเลขเพิ่นได้หลายเติบบ่คุณพ่อ
เพิ่นยังบ่ทันได้บอก
แต่ว่าเพิ่นโทรมาเอานี่คุณพ่อนี่เน้นๆเลยเนาะ
อืม เพราะว่าเพิ่นเล่นอยู่แล้ว
ล้านแตกอีเลยครับคุณพ่อปีนี้
ได้อยู่แล้ว
เนาะล้านแตกอีเนาะพ่อเนาะ
เพราะว่าเขาสิเล่นหนักนะ
โอ้ เอา
เขาเล่นตัวละเป็นหมื่น
พี่น้อง FC ก็คงสิได้หลาย
เป็นหมื่นแต่ละโต
ป๊าด จั่งใดก็ล้านแตกอีกเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นล้านแตก้
โอ ปู่ขาว ให้แม่นอีหลีตัว
ขานอกต่างจังหวัดก็โทรมาแล้วผู้ละ500 ผู้ละพันห้ลาย
โอ โทรมาหาคุณอาจารย์นี่บ่
336
โอ้งามแรงเนาะอาจารย์เนาะ แล้วปู่ขาวเพิ่นก็ฟันธงนำว่า100%เพิ่นบ่เคยเว้าแบบนี้จักเทื่อเนาะ
บ่มี
แม่น
คือเพิ่นบอกว่าถ้ามันออกก็คือออกเลย
แม่น
แต่ว่าเลขนั่น พ่อยังมั่นในใจเด้ มันแฮงเลยล่ะ
แม่น
เพราะว่าเมื่อคืนเราเข้ามาเรามายืนอยู่นี่มากระซิบ
เมื่อคืนมาฝันเข้าคุณพ่อคุณพ่ออีกบ่
เพิ่นเอามือมาเกาะทั้งงอนมันก็ให้ก้มไป
โอ้
เน้นเอา6336เด้อ
โอ
โอ้เพิ่นบอกเน้นเล้ยบอกเมื่อคืน
แต่พอบ่หาญเว้าไปแฮงนะย้านเขาว่าเฮาบ้าเนาะ
อืม
ก็ถือว่าแม่นอยู่ พ่อก็ได้บอกกับเพิ่นว่า แม่นมันบ่เข้าล่างก็ให้ได้เข้าบน
แม่น
เฮ็ดจั่งใดสิเข้าพรรษาแล้วลูกเต้าเหล่าหลานก็บ่มีเงินสิไปซื้อธูปซื้อเทียนเด้อมาเข้าพรรษานำเพิ่น
ถูกเทียน ครับ
ก็ถือว่าเพิ่นแม่นน่ะเนาะ
โอ้แม่นแน่ครับคุณพ่อครับ
ถือว่าแม่นแฮง
แนวทาง งวดหน้าเนี้ยคุณพ่อพอมีเปรยๆแหน่บ่
มื้อใด แต่ว่าเดี๋ยวนี้ งวดที่ฮอดก็สิเข้าอีก
โอ้อาจารย์มา
ก็สิว่าเข้าเพราะว่ามันคล้ายๆกับเพิ่นกระซิบไว้นะ
โอ้เพิ่นกระซิบไว้
ออกแล้วกูก็สิให้มึงอีกคือเก่า
อืม
เพราะว่าเราว่าเว้ามีสัจจะเนาะเราว่าให้19ก็คือ 19
โอ้
ให้19ก็คือ19เนาะอาจารย์
ตัวนี้ 4งวดนี้คือ5เนาะอาจารย์
มันได้
4งวดเนาะ
5แล้วจ้ะ
ห้างวดนี้
5งวดนี้
5หรือ6
5ครับ5
มัน หาสร้างบัว มันหกงวดนี่เนาะ6งวดนี่
อืม
6งวดซ้อน
โอ้ภูเขานี่เรากระซิบอยู่หูข้างหูว่างวดหน้า จั่งใดก็เข้าอีก
หกงวดแล้วก็ยังอยู่จักงวดยังอยู่
13
13งวด
โอ้
พี่น้องก็ถ้ารอเบิ่งอีกเนาะ
พี่น้อง ครับ
พ่อก็พยายามขอสื่อสารกับเพิ่นให้เด้อ
ครับครับ เอาได้ให้อาจารย์เรารับสายก่อนพี่น้องครับ FC โทรมาหลาย
ฮัลโหล อ๋อถือกันคักยังวะ
อ่าน
พ่อบ่ได้ซื้อได
พี่น้องบ่ได้ซื้อ
เพิ่นบ่ให้พ่อซื้อ แม่นแม่นแม่น นะครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ครับ ครับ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 เอาให้ได้กินได้ใช้กันไปทุกคนเนาะ
โอ้ FC ทั่วไทยทั่วโลกแล้วครับพี่น้องครับ อื
ครับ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 
ม ให้ผู้ละ100ผู้ละ200อยู่
ครับ
โอ้ถูกทั่วโลกทั่วประเทศไทยทั่ว
เออทั่วอยู่น้ำพองพุ่น
ทั่วหมู่ โอ้คนจังหวัดขอนแก่นบ่
น้ำพองขอนแก่นตั่ว
ครับ
ให้บ่เอามาให้หมู่เพิ่นแหน่นำแหน่เอ็มร้อย
เอาบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เอาทีนี้ก็คือ
ครับสรุปเลย
วันนี้ก็คือสิมีแค่นี้แหละเนาะ
ครับผมครับผม
ที่ปู่เพิ่นให้เพิ่นก็บ่มื้อคืนนี่แต่พ่อเองพ่อบ่หาญเว้าเนาะ
ครับ
เพราะว่าออกมาพ่อก็มายืนอยู่นี่บ่หาญย่างออกไปดอก
อืม
ว่าเพิ่นเดแขนมาเพิ่นเอามือมาเกาะงอนนี่เพิ่นว่าเอาหูมา
โอ้
เพิ่นมากระซิบใส่ เน้นให้ได้63
อืม
อย่าสู่กลับโอ้อย่าไปหน้าเด้ต้องกลับหลังเด้อ
ต้องกลับหลังเนาะ เราย้ำตลอดเนาะ
พ่อก็มั่นใจ ก็บัดนี้งวดนี้ก็คือผ่านไปแล้วเนาะ
ครับผม
ก็ถือว่าผ่านของปู่อยู่ดอก
ครับ
เนาะงวดที่มาก็ FC ทุกท่านก็จังคอยติดตามเอาเนาะ
โอ้ครับผม
ติดตามเบิ่ง
ติดตามไปเรื่อย
เฮ็ดจังใดเพิ่นก็ให้คือเพิ่นสัญญากับหมู่เฮาไว้แล้วเนาะ
ๆโอ้ครับ
ขอให้ญาติพี่น้องได้กินได้อยากกันไปสู่คนเด้อ
ครับสาธุ
ส่วนบุญส่วนกุศลนำไปปกปักรักษาลูกเต้าเล่าหลานอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดเนาะ
ครับ
บ่ว่าแต่อยู่ต่างประเทศก็ดี ขอให้เจริญเจริญให้รวยๆเด้อบัดนี้เอาสาธุสาธุ
สาธุครับสาธุสาธุ ครับ FC ครับขอบคุณอาจารย์แมวนะครับ
กูก็ได้พร100%
<laughs> เรามั่นใจแรงเลยคุณว่า
มันแม่นนี่หลีของเรา
อืม
มึงต้องพรให้ได้นะโอ้บ่พรนำเด้อ
<laughs>
โอ้ยเขาโทรมาอยู่แต่เขาบ่ทันบอกดอก ผีขึ้นต้นไม้
ครับ
ผมผันไล่ สิไล่ขามันบาดนี้ไปสั่นต้นไม้
โอ
จับไม้สั่นมันโตนลงมันแล่นไม่หาเพิ่น
้ โอ้
แล่นไม่หาเพิ่นเพิ่นก็ฮ้องว่าซั่น มานี่ผมแล่นนำไปแล้วมันแล่นเข้าใต้เตียง
โอ
ผม้ก็ไล่เขาไปขาอยู่ใต้เตียงได้
ได้ขาบ่ครับ
เนี่ยดีแล้ว ได้ขาแล้วดี
โอ้ ครับ
ก็ท่านน่ะเสีย